สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แก้มจะมาอธิบายทุกคนฟังนะคะ ว่าทำไมแก้มถึงไม่ไปลงที่สนามบินสกลนครเลย หรือไม่ไม่ไปลงที่สนามบินอุดรมันอาจจะใกล้สกลมากกว่าขอนแก่นนะคะ บ้านแก้มอย่างที่แก้มบอกไปนะคะสำหรับคนที่มาติดตามใหม่ยังไม่รู้นะคะ บ้านแก้มอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็คือเกิดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นเลยนะคะ แล้วธุระทั้งหมดที่จะต้องมานะคะ ก็ที่จังหวัดขอนแก่นทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าแก้มไปลงที่อุดรหรือว่าลงที่สกลนครนะคะ แก้มก็จะไม่มีรถใช้ค่ะ ที่แก้มอยู่กับตากับยายตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ ก็อยู่ที่ขอนแก่นค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยายทวดของเด็กๆนะคะ ที่ไปอยู่ที่สกลนคร เพราะว่าเออไปอยู่บ้านพี่บ้านน้องนะคะ ท่านแก่มากแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวลูกหลานก็เป็นห่วงค่ะ ก็เลยให้ไปอยู่ที่สกลนครค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือเหตุผลที่จะต้องลงที่ขอนแก่น แล้วก็เช่ารถจากสนามบินขอนแก่นขับไปหายายทวด รับยายทวดจากสกลนคร กลับมาหาหมอที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ แล้วก็ทำไมถึงไม่ลงที่สนามบินสกลนครนะคะ เพราะว่าแก้มคิดว่าวางแผนเอาไว้กับแม่กับป้าว่าจะรับยายจากสกลนครนะคะ ให้ยายไปเล่นที่กรุงเทพกับลูกๆหลานๆก่อนค่ะ ถึงจะมาส่งยายอยู่ที่สกลนครนะคะ ถ้าแก้มยืมรถที่สกลนคร แก้มก็ต้องไปคืนรถที่สกลนครค่ะทุกคน ถ้าไม่คืนที่สกลนครแก้มจะโดนค่าธรรมเนียมปรับหลายพันเลยค่ะ นั่นแหละค่ะเหตุผลที่แก้มจะต้องมาเช่ารถที่สนามบินขอนแก่นนะคะ หวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี บางท่านนะคะ ที่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงไม่ลงที่อุดรล่ะทำไมถึงไม่ลงที่สกลนครล่ะ เหตุผลมันอย่างที่แก้มอธิบายไปแล้วนะคะ ชีวิตในวัยเด็กของแก้มนะคะ พ่อกับแม่เลิกกันค่ะ อีกอย่างก็คือที่แก้มอยู่กับตากับยายนะคะ แม่ไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ทุกคนอยู่กับตากับยาย ตากับยายก็ได้เลี้ยงเหมือนเป็นลูกสาวหล่าเลยนะคะ ก็เลยได้ไปสกลบ่อยมากเลยค่ะ ทุกคนไปขายอาหารปลานะคะ แล้วก็ไปอยู่กับญาติๆของยายนะคะ ก็ได้ภาษาสกลมาด้วยนะไปสิเลย ตอนนี้เรามาถึงที่ขอนแก่นกันแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงตอนบ่ายก็ฝนตกปล่อยๆนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยพายายทวดไปหาหมอกันค่ะ
เด็กๆคะ ชวนาแม่เปิดกล้องค่ะลูก ทางนี้สิคะทางนี้ ยันจุนครับ ยันจุน อืม เก่งจังเลยลูก
ตอนนี้เด็กๆเพิ่งลงมาจากเล่นน้ำนะคะ ทุกคนก็คือตอนช่วงเย็นนะคะ แก้มจะพาเด็กๆออกไปเดินเล่นที่ตลาดนัดต้นตาลกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เราลงมาแล้ว กำลังจะ เอ่อ ออกไปเดินเล่นที่ตลาดต้นตาลกันกับแม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแม่ของแก้มค่ะทุกคน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นี่เป็นแม่ของแก้มค่ะ
มาลูกมา
เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นกันที่ตลาดต้นตาลแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูนะคะทุกคน ถึงตลาดต้นตาลแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ไปลูกไป
ไปลูกไปเดิน
รถแม่
มา
คะ
여보세요 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาตลาดขอนแก่นที่ต้นตาลแล้วนะครับ
อืม <laughs> ถึงแล้วใช่ไหมลูกเขยขอนแก่น
ค่ะลูกเคยขอนแก่น
ลูกเขยคนขอนแก่น อืม
อ๋ออากาศดีด้วยนะวันนี้
อืม วันนี้อากาศดี เล่นน้ำจนเหนื่อยเลยใช่ไหม
เจ็บขาหมดเลยอะบอกเดี๋ยวผมผมไอเล่นโอ้ลูกเยอะโอ้มีซาด้วยอะบอก
อืม
มายายจ๋าจับมาลูกมา
เต็มเลย เสื้อผ้า
왜? 할머니 손 잡고 와.
เปื้อนลูกเปื้อนไปทางนี้ไปทางนี้ลูกเปื้อนขี้โคลน
มันเป็นโคลนลูก
ขี้โคลน
어, 천아,
ขี้
ลูก
천아 먼저 가. 천아 먼저 가.
แฉะแฉะลูกไป
เขาเรียกขี้โคลนลูกไม่ใช่ขี้ลูก
เชิญนะมาหายาย เชิญนะมาหายายลูก
แม่เบิ่งเด็กน้อยเกาหลี
อืม
มันเปื้อนขี้โคลนลูกขี้เหรอวะสัน
นี่เหรอเขาไม่รู้ไงลูก
ขี้อะไรเป็นสีขาวเหรอ
ขี้โคลนขี้โคลนก็คือแบบเป็นดินนะคะลูกโดนน้ำมันก็แฉะมาลูกมา
สำหรับคนที่จะมาตลาดต้นตาลนะคะ ทุกคนอยู่ตรงเส้นมิตรภาพเอ่อขอนแก่นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่แก้มวงกลมไว้ให้นะคะ มาตามแผนที่ได้เลยค่ะ
ชุดนอนเยันชียอนไม่ได้เอาชุดนอนมานี่
ดูก่อนได้นะครับ
ซื้อแล้วจะได้ไปซักด้วยลูก
นอนเริ่มต้นร้อย
แบบนั้นชุดเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นชินจังตัวนี้ชุดละร้อยเลยครับ
ได้แต่ว่ามันมีอยู่แค่ชุดเดียวไงลูก
ก็ซื้อเพิ่มไปซื้อชุดหนึ่งชุดชินจังเหรอไม่ใช่แบบนี้เหรอลูก
ชินจังอ่ะน่ารักดี
แบบนี้ตัวละร้อยเลยครับลูกค้า
ตัวละร้อย
เป็นเป็ดก็ได้เอาเป็ด
ครับผม
เอาเป็ดหรือเอาชินจังอ่ะลูก
ลูกค้าเป็นคนลูกค้าเป็นคนใส่เองเหรอครับหรือว่าไงครับ
เด็กใส่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าน้องนี่ประมาณตัวเท่านี้ใส่ได้
อืม ตัวละร้อย
ตัวละร้อยเลยครับ
โอ้โห
ตัวนี้
เอาไหมลูก
ชุดละสองร้อยเหรอ
ใส่ได้ไหม มีลายให้เลือกอยู่นะครับ
ชุดละสองร้อยเหรอ
ฮะ ชุดละร้อย
เลือกดูได้เลยครับ
อ๋อนึกว่าตัวละร้อย
ชุด ชุดละร้อย
ใช่ครับเป็นชุดหนึ่งเลยครับผมชุดละร้อยเลยครับ
อืม นี่ละลายลายอื่นก็มีลูก น่ารักน่ารักนี่ไง มาชิโมโร่ก็น่ารัก
หนูเอาชินจังเหรอลูก
เลือกดูก่อนได้นะครับ ชินจังก็มีครับ
เราต้องแวะซื้อชุดนอนกันก่อนนะคะ ทุกคนที่ตลาด เพราะว่าน้องจียอนนะคะ ลืมเอาชุดนอนไปค่ะ แก้มปล่อยให้น้องจัดกระเป๋าเองนะคะ เพราะว่าน้องขอแยกกระเป๋าออกไป ก็จัดทุกอย่างยกเว้นชุดนอนนะคะ อืม ทำไมจียอนถึงลืมเอาชุดนอนไปลูก
หนูจะจัดกระเป๋าเองค่ะ
ทำไมลูก
หนูแค่อยากจัดค่ะ ที่หนูอยากเอาไปหนูก็จะเอาไปค่ะ
แล้วหนูเอาไปทุกอย่างยกเว้นอะไรลูก
ชุดนอนค่ะ
เอาไปทุกอย่างเลยใช่ไหม ไม่ลืมอะไรเลย ลืมอย่างเดียว
ชุดนอนค่ะ
จียอนเป็นคนขี้ลืมนะคะ ทุกคนอยู่ในบ้านนี่คือเป็นแม่ปลาทอง
แม่จะซื้อให้หลานแม่
อืม
เอากระสีชมพูอีกชุดหนึ่งลูก
เอาเอาเอาเป็นตัวไหนครับ
ให้ให้เชวอนใช่ไหมลูก
ไม่ของจียอนเชวันมีแล้วชุดนอน นี่เอาชินนามอโร่นี่ลูกสีฟ้าน่ารักดี
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์รุ่นนี้นะครับ
คุรุมี่เหรอ
นี่ครับน้องมันจะเป็น
เอาไซส์นี้เหรอลูกแถวนี้
ไซส์แถวนี้
กว่าจียอนจะเลือกได้นะคะ ชุดนอนจียอนเป็นคนที่เลือกของยากนะคะ ทุกคนไม่มีความมั่นใจจะต้องให้แม่เป็นคนช่วยเลือก ยอนจุนก็รอนะคะ มันยังไงหนูนา ยังไง
나는 시마물을 하고 싶은데.
เชวันอีจ้านะเชวันอีกก็เชวันมีแล้วไงคะ
ของชุดใช่ไหมครับ
어디 있어?
หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะคะ แก้มก็สระผมแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะคะ แก้มยังไม่ได้มัดผมให้น้องชัยวอนค่ะ
ตอนลงมาผมน้องยังไม่ค่อยแห้งดีนะคะ แก้มก็เลยปล่อยให้ผมน้องแห้งก่อน
ขอบคุณยายาหรือยังคะ
ขอบคุณแล้วลูก ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรลูกเอล่ะยายาซื้อให้ลูก
ส่วนใหญ่อากาศที่เกาหลีจะหนาวนะคะ จะไม่ค่อยร้อนอบอ้าวเหมือนอยู่ที่ไทย พอเด็กๆมาที่ไทยก็เหมือนไม่ค่อยจะชินกับอากาศสักเท่าไหร่ค่ะ
แต่ยายาจับมาลูกป้าเชวนา
ทำไมแม่กับยายาใส่ชุดคล้ายๆกันเลยอ่ะ ทำไมสะบัดอย่างนั้นล่ะลูกไป
칸 칸.
มาลูกมา
ไปเดินกับยา
아빠 해 줄게,줘 봐.
เขาจะทายาอีกแล้วลูก
간지러, 간지러.
ทานทาน
아, 긁지 마, 긁지 마, 긁 지 마.
ยุงกัดนะลูกเบาๆลูกเดี๋ยวยุงเดี๋ยวเป็นผื่นลูก
긁 으면 아 파, 아파.
ชัยวอนมาเจออากาศร้อนผิวเริ่มผดขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
เชิญอย่าแกว่งทำดีถือดีๆเดี๋ยวมาโดนคนอื่นเขาลูก
ขอบคุณค่ะป้าทำดีๆลูก เราต้องเดินไหนลูกเราตรงตรงนี้หรือว่าเดินตรง
เออ
วันนี้นะคะทุกคนเรามาเดินที่ตลาดนัดกันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเด็กๆนะคะ แล้วก็ครั้งแรกของแก้มด้วยนะคะ ที่มาเดินตลาดต้นตาลจะมีแค่แม่นะคะที่เคยมา นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีของกินอีกเยอะแยะนะคะ ที่เราจะต้องไปเดินกัน แต่ว่าวันนี้นะคะ แก้มจะมาพูดเรื่องที่ทุกคนอาจจะอยากรู้หรือว่าอาจจะอยากฟังจากประสบการณ์ของแก้มเองนะคะ ทุกคนเรื่องนี้เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ ทุกคนแก้มไม่อยากจะมาพูดเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าบางทีมันไม่พูดมันก็ไม่ได้อะค่ะมีคำถามเข้ามา มีคอมเมนต์ถามเข้ามา แก้มอยากจะเรียนบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะ คือแก้มสร้างช่องนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นความสุขความทรงจำของครอบครัวเรานะคะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูความน่ารักสดใสร่าเริงของเด็กๆบ้านนี้ค่ะ เผื่อว่าเขาโตขึ้นไปเขาจะได้เห็นนะคะ ว่าพ่อแม่เลี้ยงมาแบบไหน ปู่ย่าตายายเลี้ยงมาแบบไหน พี่ๆ เอฟ ซี ยินดีกับเขามากแค่ไหนกับความน่ารักสดใสของเขา ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เรื่องนี้ที่แก้มจะมาพูดนะคะ ก็คือเรื่องเหยียดสัญชาตินะคะ หรือว่าคนเกาหลีเหยียดคนไทยนะคะ ทุกคน แก้มอยากจะมาพูดวันนี้นะคะ จากประสบการณ์ตรงของแก้มนะคะ ที่แก้มแต่งงานมาอยู่กับครอบครัวเกาหลี สามีเกาหลีคนนี้นะคะ ครอบครัวทั้งหมดของสามีเกาหลีนะคะ ไม่เคยเหยียดสัญชาติ ไม่เคยเหยียดว่าแก้มเป็นคนไทย ไม่เคยรังเกียจ หรือว่าไม่เคยเอ่อดูถูกดูแคลนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆบ้านนี้นะคะ ที่แก้มมีหลานให้ก็เพราะว่าเอ่อปู่กับย่านะคะ หรือว่าพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยนะคะ เป็นคนบอกให้มีนะคะ เป็นคนอยากได้ลูกตอนแรกท่านอยากได้ห้าคน แต่ว่าแก้มอ่ะกับสามีก็คือตกลงกันไว้ว่าสามคนก็พอแล้ว เพราะว่าแก้มเลี้ยงไม่ไหวแก้มเหนื่อยค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะที่อยู่เกาหลีก็คือทุกอย่างแก้มทำเองทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับลูก ไม่ว่าจะเป็นสอนการบ้าน ไม่ว่าจะพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล หรือว่าทำไปฉีดวัคซีน รวมไปถึงการไปโรงเรียนรับส่งลูก แล้วก็มีประชุมผู้ปกครอง มีคุยกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างแก้มเป็นคนทำเองหมดนะคะ เพราะว่าโอป้าต้องดูร้าน โอป้าห่างร้านไม่ได้ ต้องดูร้านตลอด
เมื่อไหร่ที่แก้มว่างแก้มก็จะไปช่วยที่ร้านนะคะ ก็เอาเป็นว่าสรุปก็คือแก้มเจอลูกค้าแล้วก็ได้คุยได้พูดได้
สนทนากับคนอื่นนะคะ รอบๆก็คือได้พบปะสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนแก้มไม่ได้เก่งภาษาเกาหลีเยอะนะคะ แต่ว่าก็พอสนทนาได้พูดรู้เรื่องนะคะ และคำถามที่ว่าแก้มเคยโดนคนเกาหลีเนี่ยเหยียดคนไทยบ้างไหมเหยียดแก้มบ้างไหมคำตอบก็คือไม่มีนะคะ ทุกคน คนเกาหลีนะคะ ค่อนข้างที่จะ friendly แล้วก็ใจดีนะคะ ให้ความช่วยเหลือด้วย มันจริงๆมันเป็นประสบการณ์เฉพาะบางคนนะคะ มันแล้วแต่คนจริงๆทุกคนว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะเหยียดคนไทย มันต้องดูด้วยทุกคนว่ามันอยู่ในสถานะไหน สถานการณ์ไหน แค่ไม่อยากให้ทุกคนเอามาเหมารวมนะคะ ว่าทุกคนคนไทยจะต้องโดนเหยียดหมด แล้วก็คนเกาหลีจะต้องเหยียดคนไทยหมด มันมันไม่ใช่อ่ะ ทุกคนมันเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล มันเป็นประสบการณ์เฉพาะบางคนนะคะ ถ้าอาจจะมีบางคนที่เคยได้รับประสบการณ์แบบนั้นนะคะ แก้มได้ยินแก้มก็เสียใจด้วยนะคะ ทุกคน ประสบการณ์ที่ดีกับประเทศเกาหลีหรือว่าคนเกาหลีนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกคน คนเกาหลีมีคนดีๆก็มีเยอะค่ะเวลาแก้มไปไหนคนเดียวนะคะ เวลาที่โอป้าไม่ไปด้วย อย่างเช่นไปเช็คสภาพรถหรือว่าไปโรงพยาบาลคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้มไม่รู้อะไรแก้มก็ถามหมดนะคะ แก้มไม่เคยอายนะคะ ว่าแก้มเป็นเวกุกสรามหรือว่าเป็นคนต่างชาตินะคะ แก้มเป็นสะใภ้คนต่างชาติก็จริง แต่ว่าสามีแก้มเป็นคนเกาหลี แก้มไม่รู้อะไรแก้มถามหมดค่ะทุกคน แก้มเชื่อนะคะว่าทุกคนจะต้องได้รับประสบการณ์ที่ดีจากประเทศเกาหลีกลับไปนะคะ ทุกคน คนเกาหลีมีทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีเหมือนคนทั่วไปในโลกนี่แหละค่ะ ทุกคนมันเหมือนกันหมดแหละ การเหยียดสัญชาติมันก็มีด้วยกันทั้งทุกๆชนชาตินั่นแหละค่ะทุกคน
อะไรนะที่ชอบกินตอนเด็กๆอ่ะแม่เห็นเลิกโรงเรียนแล้วชอบซื้อ
แม้แต่คนไทยเหยียดกันเองก็อาจจะมีนะคะ อันนี้แก้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคน มันเป็นนิสัยส่วนบุคคลค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอย่าไปเหมารวมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้มจะบอกวันนี้นะคะ ก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แล้วแต่สถานการณ์ที่แต่ละคนได้เจอได้รับมานะคะ คนเกาหลีที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเราตลอดเวลาที่เราไม่รู้อะไรนะคะ ก็มีอีกตั้งถมเถเยอะแยะไปค่ะ ทุกคน ทุกคนจะไม่นั่งใส่ใจคนส่วนน้อย แต่มันมานั่งคิดมากเรื่องคนส่วนน้อยว่าเขาจะเหยียดสัญชาติเราหรือเปล่า เราจะด้อยค่าตัวเองทำไมคะ คนเกาหลีเขาอยากที่จะอยู่เมืองไทย เขาอยากที่จะได้เออเป็นคนไทย รู้สึกรักคนไทย มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จริงๆ อย่างเช่นแฟนแก้มนะคะ อยากเป็นคนไทยทุกคนก็เห็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วที่บอกว่าเออฉันกลับบ้านฉัน เมืองไทยก็คือบ้านฉันนะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งครอบครัวของเราคือสัญชาติไทยนะคะ และแก้มก็พูดได้เต็มปากนะคะ ว่าแก้มภูมิใจที่แก้มเกิดมาเป็นคนไทย แก้มภูมิใจที่แก้มเป็นคนไทยภูมิใจที่สุดแล้ว แล้วแก้มก็จะสอนให้ลูกแก้มรู้จักที่จะภูมิใจที่จะเป็นคนไทยด้วยค่ะ ชัยวันภูมิใจไหมลูกที่ชัยวันเป็นคนไทยคะ
ภูมิใจค่ะ
มากไหมลูก
มากค่ะ
หนูเป็นคน
ไทยค่ะ
เก่งลูก
และยอนจุนภูมิใจไหมลูกที่ยอนจุนเป็นคนไทย
ภูมิใจครับ
เก่งลูก
ส่วนจียอนจียอนภูมิใจไหมลูกที่จียอนเกิดเป็นคนไทยคะ
ค่ะภูมิใจค่ะ
ภูมิใจมากไหม
ภูมิใจมากค่ะ
เห็นไหมคะ เด็กๆก็ยังภูมิใจเลยค่ะ ทุกคนว่าเราเป็นคนไทย พวกเราเกิดเป็นคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ แก้มไม่อยากให้ทุกคนเอามาคอมเมนต์แล้วก็เอามาพูดอีกนะคะ เรื่องนี้
เรื่องแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเกิดสัญชาติไหนหรือว่าเกิดประเทศไหนนะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่จะมีศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็มีค่าของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเรานะคะเกิดเอ่อสองสัญชาติ บ้านเราถือสองสัญชาตินะคะ เป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนเกาหลีอย่างน้อยๆนะคะ แค่บางคนนะคะอันนี้แก้มขอย้ำนะคะ ว่าเป็นแค่พี่ เอฟ ซี บางคนนะคะ ที่พยายามจะเหมือนจะสร้างความขัดแย้งนะคะ แก้มขอนะคะ ทุกคนเอออย่างน้อยๆเด็ก ๆ ก็ยังได้ย้อนกลับมาดูนะคะ ก็อย่างน้อยๆเห็นแก่เด็กก็ยังดีค่ะ ทุกคนอย่าให้เด็กคิดว่ามันมีความขัดแย้งระหว่างเอ่อสัญชาติของเขาทั้งสองสัญชาติเลยค่ะ ส่วนเรื่องภาษานะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆจะไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะ ทุกคนเด็กๆอยู่ที่เกาหลี แก้มจะพยายามสอนภาษาไทย แล้วก็วัฒนธรรมไทยถ่ายทอดให้ลูกได้มากที่สุดเท่าที่แก้มจะทำได้นะคะ แก้มหวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี บางคนนะคะ ที่คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พวกพี่เข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็แก้มขอให้มาดูความสดใสน่ารักของเด็กๆครอบครัวนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน
เป็นอะไรไปเดินกินเหรอ
ตอนกินแน่น่ะ
โอป้าอยากได้เป็นของเดินกินนะคะ แก้มเพิ่งมาเห็นนะคะ ว่าตลาดต้นตาลมีของกินเยอะมากเลยทุกคนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เยอะมากๆ
อยากกินยำเหรอลูก
ยำหอยแครงเอาไหม
อยากกินยำเหรอ
เขากินได้ไหม
ยำหอยเจียวกินไม่เป็นหรอ
กินไม่เป็นเหรอในความหมายของโอป้าก็คือกินแล้วจียอนจะไม่ท้องเสียเหรอ
มีแบบเป็นถ้วยโฟมไหมคะ เจียนกินเป็นเหรอ เจียนไม่ท้องเสียเหรอลูก เอายำหอยแครงพี่
แก้มคิดว่าจียอนต้องคิดว่าเหมือนยำหอยแครงที่เกาหลีแน่ๆเลยทุกคน เพราะว่าเขาไม่เคยกินยำหอยแครงที่ไทยเลยนะ
ร้านนี้ร้านยำค่ะทุกคน ยำหอยแครงเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ที่เกาหลีก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่เป็นหอยแครงตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าหน้าตามันจะไม่เหมือนหอยแครงบ้านเรานะคะ ทุกคนเขาก็นิยมเอามาลวกนะคะ แล้วก็ยำน้ำซอสนะคะราดอยู่ข้างบนเรียกว่ายำหอยแครงเหมือนกันค่ะ
เช้านา
토끼, 토끼, 초, 아이, 토끼 핑크색?
สีชมพู
핑크색?
สีชมพูค่ะ
핑크색.
ใช่ค่ะ ครับ
아, 시 나올 것 같아.
อะไรนะ
ตอนนี้ตัวแสบของบ้านนะคะ บอกว่าปวดฉี่ซะแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหาที่นั่งนะคะ หาโต๊ะนั่งแล้วก็หาของกิน หาให้เด็กๆกินแล้วก็เดี๋ยวพายอนจุนไปฉี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะคะ
ตลาดนี้ใหญ่ไหมยาโบ ตลาดนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่มากใหญ่มากกว่าแบงคอกอ่ะโอ้ใหญ่มากกว่าแบงคอก
ของกินเยอะใช่ไหม ของกินเยอะมากอ่ะ
ผมก็เยอะ
อืม ตลาดใหญ่อยู่นะแม่
อืมคนคนหลายอยู่ลูก คนหลายหลาย ขนาดวันธรรมดาเนี่ยนี่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนอาจจะเยอะกว่านี้
อร่อยไหมลูก จียอนกินยำหอยแครงค่ะทุกคน ยำหอยแครงอร่อยไหมลูก
เผ็ดไหมลูก กินไหมลูกอยากกินก็กินลูกอยู่เมืองไทยของกินเยอะลูก
ระวังหกใส่เสื้อนะ ระวังหกใส่เสื้อลูก อืม ก้มก้มกินดีๆลูก
อืมปวดฉี่เหรอลูก
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวยี่อยากถามเขาดูลูก อยากจะถามน้องน้องปวดฉี่ลูก
แม่หาซื้อน้ำให้หลานนะ
เอาน้ำเปล่านะลูก
เอาน้ำเปล่า
เนาะเอาน้ำเปล่านะลูกเนาะ เชวันค่ะเชวันเอาน้ำเปล่าใช่ไหมลูก ไม่เห็นคือผู้สาวเดี๋ยวน้องเอาโบกเอาตอมไปข้างหน้า
แก้วเห็นหน้าเชวอนตอนนี้นะคะ แก้มอยากจะพากให้ทุกคนได้ดูนะคะ เชวอนจริงๆเป็นคนเกิดปีหมานะคะ ทุกคนเหมือนหมาน้อยไหมคะ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ เขาจะดมไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะอะไรเปื้อนตัวของเขานะคะ เขาจะดมแล้วก็รีบไปล้างก่อนนะคะ ทุกอย่างจะบอกว่าเหม็นไว้หมดนะคะเขาอะ
น้ำเปล่า เดี๋ยวยายเอาน้ำมาล้างให้ลูกแป๊บนึงค่ะ
กินยัง อย่าเช็ดอย่าเช็ดลูกรอแป๊บนึง
เดี๋ยวยายเอาน้ำมาล้างให้แป๊บนึง
กินอะไรลูก เหม็นอะไรลูก มานั่งข้างแม่นี่มา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่มานั่งข้างแม่ลูก
ส่วนคนนี้ก็กินอย่างเดียวนะคะ ไม่สนใจนะคะ ใครจะเหม็น ใครจะหอม ใครจะปวดฉี่ยังไง ฉันไม่สนนะคะ ยำหอยแครงที่สั่งมานะคะ แซ่บเสย
อร่อยไหม
แม่กิน
내,
อร่อยไหมลูก
내 거 뭐예요? 엄마 내 거 이거 예요?
อืมอร่อย
내 거 이거예요?
อืม
이거 누구 거예요?
ของออนนี่ค่ะ ของเชวันมีชุดนอนเยอะแล้วแต่ว่าออนนี่ลืมเอาชุดนอนมาลูก
나나 보내지 마. 귀여워.
อย่าจอบแจ๊บได้ไหมจีออน
매워?
엄마 힘들어 죽겠는데 강아지까지 어떻게 키워? 맞아 안 맞아? 엄마 잘 도와줄 거야 안 도와줄 거야? 도와줄 거야? 채원이는? 누나랑 싸울 거야 안 싸울 거야?
작가야.
연주, 아, 채원이는?
연주가 먼저.
이거 봐 이거 봐. 너 누나잖아. 연준이가 먼저 말 안 들어도
ทำไมอยากได้หมาเหรอ
너 봐줘야지. 약다이마.
엄마 물.
พอแล้วนะน้องจะกลับบ้านแล้ว พอแล้วลูก
เด็กๆอยากได้หมานะคะ ทุกคนพอเห็นน้องหมาน่ารักเดินวนเวียนค่ะ ไม่ยอมไปไหนเลยเดินวนหลายรอบแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนปรับทัศนคติก็แล้วนะคะ
แม่ว่าหมาก็
หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยเดินออกมาข้างนอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วค่ะ เขาก็เริ่มจะเก็บกันแล้ว ก็เลยมานั่งพักนะคะ ก็มาเจอร้านน้องหมานะคะ ให้เด็กๆได้เดินวนไปวนมา แล้วก็เจอร้านโทรศัพท์นะคะ ก็พอดีได้นั่งเปลี่ยนฟิล์มพอดีค่ะ เพราะว่าร้านอื่นก็ไม่มีอะไรให้ขาย ไม่มีอะไรให้ดูแล้วอะค่ะทุกคน
พี่ก็น่ารักไหมลูก พี่ก็น่ารักไหมลูก น่ารักไหมคะ สวัสดีค่ะหรือยัง อันนี้ของเชวอนเหรอลูกเหรอ
จ้ะ
อืม เบบีเหมือนเชวอนเลยลูก
Baby. <laughs>
เบบีเหมือนเชวอนเลยลูก ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เผื่อใครมีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาตลาดต้นตาลนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนน้องได้นะคะ น้องคนขายน่ารักดีนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี เดียวที่พวกเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก่อนที่จะกลับที่กรุงเทพกันค่ะ และจากนี้นะคะ แก้มจะต้องพายายทวดไปหาหมอนะคะ ตอนเช้าแล้วต้องอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้า ส่วนเด็กๆนะคะ ก็ให้อยู่กับโอป้านะคะ ที่โรงแรม เพราะว่าแก้มเลือกที่จะพักโรงแรม เพราะว่ามีสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้เล่น แล้วก็อยู่ใกล้เซ็นทรัลนะคะ ก็ให้โอป้าเป็นคนรับหน้าที่ดูแลเด็กๆไป อี พี นี้นะคะ ผิดพลาดประการใดแก้มต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ